สวัสดีจ้าสวัสดีที่นั่นในเกมไปค่ะ เพื่อนๆอีกแล้ว
ก็ขอพูดต่อเอาละค่ะ อยู่ใน ไอ เค เอ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับมินิกาเกมเมอร์กับเพื่อนๆนะคะ
แล้วนะครับ แล้วก็
อีนางโอชิคนเดิม
โอซี่คนเดิมทำไมต้องมีคนเดิมก่อนคะด้วยวะโอซี่คนเดิม
มันเข้าทุกคลิปอ่ะ
โอ้โหมาเกิดเมื่อกี้
อีนินจา
ขอตั้งแต่คลิปแรกเลย
ว้ายเปิดคลิปจะตีกันเลยละ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ตบกันตายไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ไป
อู้ผจญภัยในทะเลทรายกันดีไหม
เราจะไปสร้างบ้านสร้างบ้านเราจะไปตัดไม้กัน
เฮ้ยทำไมต้องพูดตัดมวย รู้ไหมเขาว่ามวยมันพ้องเสียงกับเขาพลอยน้อย มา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 ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
ไม้ตัดไม้
เอ้ยหนูจมน้ำหนูจมน้ำเออ
เปลี่ยนชื่อยังไงวะ
ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อหรอก
เอ็งเปลี่ยนชื่อตรงไหนวะ โอ้แป๊บเดียวก็ได้มาถึงฝั่งเลย วิเดอกินอาหาร
อืม
ดอกกินตะวัน
ดอกทานตะวัน ดอกกินตะวัน เฮ้ยทำไมมันมีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆวะ
เอาเปลี่ยนชื่อตรงไหนวะ
โอ้ยยังไม่ต้องเปลี่ยนหรอกโอชิ
เรื่องมาก คนเดิม
อ่าไม้หนูมันไม่อยู่ในตัวท่านลุงอะ โดนโดไม้เฉยเลย
โดนโดมา ดอกทานตะเวน
อะลองหนอสร้างอันนี้ไว้ด้านหลังนั่นลงแล้วนะ ไม่ใช่หนูใช่ไหม มองดูทั้งทั้งสองคนกำลังตีกันอย่างหนุกหนาน
มันหนุกหนานตรงไหนวะพลอย
ตีกันหนุกหนาน
พลอยใช้นิ้วโป้ตีนดูเหรอมันหนุกหนัก
เฮ้ยนิ้วโป้ตีนเขาอยู่ในถุงเท้าเว้ย
มาแล้ว โอชิบ้า กูตายผี โอชิ
โอชิ
สร้างบ้านก่อนเด้อ Sorry you girl เฮ้ยเหมือง
เฮ้ยเราเป็นมนุษย์เหมืองกันก่อนเลยไหม
อุ๊ยโดนกระแสน้ำพัดออกจากเส้นทางการเดินทางนิดหน่อย
ไม่นิดหน่อยแล้วแหละไปไกลเลย
อุ๊ยเหมืองลึกอะ
เหรอ
มาดูเลยไหมโคตร
รอฉันด้วยสิอย่าทิ้ง
โคตรละลึกเลย
ฉันก็ทิ้งแกไว้ดีกว่านางเจล
อุ้ยเจอตั้งหลายเหมืองอะเอสุดยอด
ฉันอยู่กับท่านลุงนะอีบ้า
เขาอยู่เหมืองโว้ย
ต้องกองค้าไปด้วย
เฮ้ยนั่นของครับค่ะ
ปีศาจ
ออกไป
พูดคำหยาบ
ไอ้เจลลี่
หิวว่าไม่มีอาหาร โลกจริงนะโลกจริงไม่ใช่ในเกม
ของครับค่ะ ทำไมไม่กินข้าวให้อิ่มก่อน
อืมเขาอิ่มแล้วเนี่ย
หนูวิ่งไม่ได้อ่ะเอาวิ่งได้เหรอ
วิ่งได้อยู่เขาเหนื่อยเพราะเขาวิ่งมาตลอด
เองเองรู้ไหม
โลกนะ
เขาเป็นคนที่แบบอืมอะไรนะ
ยังไม่สร้างอ่ะขี้เกียจ วิธีโล่งอ่ะน่าโกงมากเลยอ่ะ ทำไมต้องโกง
นี่ไงเหมียง
ไม่หนูเดินไม่ได้
มาแล้ว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะขอตัดก่อนนะคะแล้วก็ สีเหมือง
อยู่ตรงไหนอ่ะ
วิเจอสีเหมือง วิเจอสีเหมือง
อยู่ตรงไหนกัน
อยู่ตรงอยู่ตรงข้างต้นไม้ที่เราตัดไม้กันอ่ะวิโค เอ็งอยู่ตรงนี้ไว้เพื่อนเขาจะตายแล้ว ควรจะตีอย่างยิ่ง
โอ๊ยอะไรเนี่ย
หนานี่
โอ้ย
หนานี่
sorry ว่ะแก
หนานี่
sorry ว่ะแกที่แกตกตรงนี้ไปตาย
หนานี่ ฮานานี่
ใช่
ฮานานี่
โอเต้จะอยู่บ้านกับเขาไหมหรือจะอยู่บ้านกับไอพลอย
ว้ายอยู่ เขาอยู่ได้เด็ก เขามีขนแก่อยู่สามอันเขามีขนแก่อยู่สองอันอะ ขวัญ หนูขอเนื้อพี่หน่อยได้ไหมคะพี่ขวัญ
เดี๋ยวจะเสียงกินก็หาเอง
พี่ขวัญโอ้ยหิวหิวหิว
ขอเนื้อหน่อย การที่ทำงานอุ้ยอุ้ยทันตะวันเต็มเลยอ่ะ ขอทุบหน่อยได้ไหมคะท่าน
เอ้ยเจอรี่เขาอยู่บ้านด้วยดิ
เขาจะสร้างบ้านตรงนี้นะ แต่อยู่บ้านกับเขาก็ตัดไม้เอาไม้มาให้เขาเดี๋ยวเขา
เขามีอยู่แปดอันอะเดี๋ยวเขา
เอามาเอามาเอามาใครมีไม้เอามาให้หมด ใครมีเอามาให้หมดเดี๋ยวจะโกงเหรอเดี๋ยวจะโดไม้เหรอ
เอ้ย ทำไมไข่มันล่องหุ่นตรงนั้นเว้ย โอ้ยหนูหิวอะ
เขาก็หิวเหมือนกันแหละพลอยเนี่ยแหลกอยู่เนี่ย
เขาไม่ได้หิวในเกมเขาไม่ได้หิวในชีวิตจริงนะเว้ยเขาหิวในเกมเนี่ย
ดู
เดินโคตรช้าเลย เลือดไม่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 รีเจนเลยว่ะ
โอ้ my god โปเตโต้ตายเหรอ ออกทำไม โปเตโต้ออกทำไม
บอกแล้วเดี๋ยวหนูปรับให้ นี่มานี่เอามานี่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเปลี่ยนพื้นที่จัดเก็บไฟล์ให้
เขาก็เป็น
เจลลี่วางโต๊ะคาร์ดหน่อยได้ไหมอ่ะเขาจะ
อยู่ไหนกันนะเขาคือไม่เห็นเจอเอง
ตั้งต่อ อยู่ตรงทุ่งดอกทานตะวันเอ้ยเอ็งเลือดเขาไม่ไหม
อ๋อทุ่งดอกทานตะวันเจอแล้วนี่ทุ่งดอกทานตะวัน มีมนุษย์ป้ายตรงนั้นด้วย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยโอ้ยเหนื่อย วางแค่เตียงกล่องครับก็พอ เขาไม่มีอะไรมากเขาเขาเขาแค่มีเตาเผากล่องครับแล้วก็เตียงเขาก็อยู่ได้
เจลลี่ตีเขาให้ตายเลย เจลลี่มานี่ เจลลี่ตีเขาให้ตายเลยเอามานี่ออกมา
อุ้ยตีไก่เสียตายสุดยอด
เอส ซี อาร์ เลยเขาเถอะ ตีเขาให้ตายเลย ตีเขาให้ตายเลยก็บอกเนาะ หวีตีเลยเจลลี่
อุ้ยอะจุ่มตกน้ำครับ อาจิ๋มแม้เดเดไม่กล้าพูดนะอาจิ๋ม อุ้ยดอกทานตะวัน
ได้
ฮะ ตีหมูตีหมูตี
ย้ายไปอยู่ที่มีเดียแล้วกัน
หมูตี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 หมู ว้ายตีหมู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 
เองเองมีคลิปเก่าไหมที่ว่า
ตีหมูตีหมู
ไม่ได้ดูแล้วอะ
ว้ายตีหมู
คลิปเก่าอะ
ลบออก
ลบออก ไม่คลิปเก่าเองในเครื่องอะ คลิปเก่าพวกที่เคยอัดไว้อะ จะรีตีฉันให้ตายฉันบอกให้
อุ้ยออกทำไม
เออ
มันหลุดมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะเธอ
อันนี้คลิปที่เราอัพเมื่อกี้
อ๋ออะไรไม่ไม่ต้อง
แล้วต่อคลิปได้ไหม
ต่อได้ต่อได้ แล้วทำไมฉันหลุดเนี่ย
เดเบลแหลกออก
ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย